เดี๋ยว รุ่งฤดีวราพรปิณภาอยู่ก่อน เธอรู้ใช่ไหมว่าโรงเรียนเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ ฉันพร่ำสอนพวกเธออยู่ตลอดเวลา ทำไมไม่รู้จักจำ นี่มันหัวคิ้วหรือสาหร่ายวากาเมะทำไมมันเข้มขนาดนี้
ครูยา
blend คิ้วแบบ natural look อะรู้จักไหม
ฮะ
มันจะต้องให้พูดอีกกี่รอบ มันถึงจะเข้าหัวพวกเธอ
ก็เมื่อเช้าหนูรีบอ่ะ
ไม่ต้องมาอ้าง โตแล้ว หัดใส่ใจดูแลตัวเองซะบ้าง หัวคิ้วที่ดีมันต้องดูเป็นธรรมชาติ เข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจค่ะ
จำไว้นะ จะเขียนคิ้วต้องตั้งใจเขียน อย่าเขียนส่งๆ เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่เตือน แม่วราพรคนสวยของครู หน้าแน่นแบบเนี้ยจะสวยไปแข่งกับใครไม่ทราบ
ก็อีเจนห้องสามมันทาปากแดงแข่งหนูอะ
ซีบิต จะให้ฉันพร่ำบอกอีกกี่หนว่าความสวยไม่ต้องไปแข่งกับใคร จงสวยในแบบของเธอ ลูกต้องภูมิใจในตัวเอง
ก็ได้ค่ะ
เอามือมานี่ เวลาเลือกลิปสติกต้องเลือกเฉดสีให้เหมาะกับ undertone ผิวเรา ไม่ใช่นึกจะปากแดงก็แดง แต่ต้อง choose carefully มันแดงไหน แดงส้มอิฐหรือแดงอมชมพู อย่างเธออ่ะเขาเรียก warm skin tone บอกจนปากจะฉีกถึงหูละ Caramel 20 เหมาะกับเธอที่สุด
พนมวันพาเพลินก็มาว่ะ
แก๊งทำโทษหน้าห้อง มันจะขาดปิณภาไปไม่ได้สินะ
โอ้ยมาความ ครู
จะต้องให้พูดซ้ำอีกกี่ครั้ง การกรีดตาเป็นสิ่งสำคัญ มันจะทำให้เธอได้ express look หรือตัวตนของเธอ
ขี้เกียจว่ะ
แล้วการ contour เนี่ยต้องสั่งสมประสบการณ์เรื่องแสงและเงาที่ตกกระทบบนใบหน้า ส่วนไหนที่อยากเน้นก็ไฮไลท์ ส่วนไหนที่อยากน้อยลงก็ contour ซะ
แต่ครูคะครูรณชัยห้อง6/3บอกว่าเป็นเด็กเป็นเล็กยังไม่ควรแต่งหน้ามันแก่แดด
โอ้ย หัวโบราณ อย่าปล่อยให้ความคิด male dominate มาครอบงำ ทำตัวเองให้สวยกับแก่แดดคนละเรื่องกัน จำไว้ โลกของพวกเธอมันไม่ได้จบแค่ในรั้วโรงเรียน มันกว้างใหญ่กว่านั้นมาก เวลาเข้าสังคม คุยธุรกิจ หรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตประจำวัน พวกเธอต้องรู้วิธีสร้างความมั่นใจ ให้ตัวเองดูดีในแบบของเธอที่สุด อีกแป๊บเดียวพวกเธอก็จะเรียนจบละ หัดดูแลตัวเองซะบ้าง ฉันไม่ได้อยู่ดูแลพวกเธอไปจนตายนะ
ขอบคุณนะคะ